ต่อนนี้ไปอยู่ในความสงบนะ มีอะไร คณะสงฆ์หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวให้อะไรให้ฟังประจำวันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ทราบข่าวที่โฆษกก็ได้ประกาศแล้วกล่าวกล่าวอีกหลวงตาของเรา จากไปเป็นปีที่สิบสองเหมือนกันนะ ท่านป่าจากไป ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่สามสิบมกราคม มกราคมห้าสี่แล้วหลวงตาจากไปลูกหลานนะ นับดูที่ว่า ปีหกสี่ห้าสี่หกสี่สิบปี หกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดสี่สามสิบสอง เป็นสิบสองปีนะ แล้วก็วันนี้เป็นวัน วันที่อังคารที่สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรมสามค่ำเดือนเก้าปีมะเสงนะ ชาติการถ้าหากว่าหลวงตายังทรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงตาก็อายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะลูกหลาน หนึ่งร้อยสิบสองปีมาถึงปีนี้แต่หลวงตาจากไปเมื่ออายุเก้า เก้าสิบแปดปี พวกเราก็ได้ ทำสร้างถาวรวัตถุเป็นที่รำลึกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น หลวงพ่อก็ได้มา ตั้งแต่ท่านจากไปก็เงียบๆไปแต่พอมาเริ่ม ก่อสร้างหลวงพ่อก็ได้เข้ามา ร่วมสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตามหาบัว ก็มาก็อย่างว่าอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะนานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็นของลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อก็ไม่ว่ากัน มาถึงจุดนี้แล้วหลวงพ่อก็ยินดีอโหสิ อโหสิให้กับทุกคนที่เป็นศิษยานุศิษย์น้องนุ่งของหลวงพ่อ ศรัทธาญาติโยมของหลวงตา ถึงจะไม่นับเรื่องหลวงพ่อเป็นผู้ใดใครก็ตามแต่หลวงพ่อก็นับเรื่องว่า พวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาด้วยกันทุกคน เพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็บางทีก็ น้อยไปต่ำไปสูงไปผิดพลาดไปผิดพลาดไปธรรมชาตินะการอยู่ด้วยกันนะ ขนาดลิ้นกับฟันของเราอยู่มากันมาตั้งแต่วันเกิดมันยังกัดกันได้นะ อันนี้พวกเราที่มาอยู่ด้วยกันก็ลักษณะอย่างนั้นแหละ ที่พวกเรามาสร้างใช่ไหมล่ะสมัยก่อนว่า มีถนนผ่านกลางวัด หลวงพ่อพูดว่าถนนสายที่น่าจะปิดนะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เข้ามากราบคารวะครูบาอาจารย์ถ้าวัดเห็นวัดหลังหลังเต่าหลังแตกก็ไม่ดีนะ และมีคนคัดค้านขึ้นมา มากมายมหาศาลในยุคสมัยนั้นนะ เออแต่หลวงพ่อก็หลวงพ่อก็ไม่ได้ฟังนะหลวงพ่อมันเป็นประโยชน์ เออพอเป็นประโยชน์หลวงพ่อก็ได้ทำขึ้นมาเห็นไหม พอปิดถนนขึ้นมาเห็นพี่น้องประชาชนว่าไง เงียบกิ๊บแจกจับมับเหมือนป่าอึ่งไม่เห็นใครว่าอะไรเลย เออมีใครว่าอะไรไหมที่ปิดถนนสายนี้มีประโยชน์ไหมหรือไม่มีประโยชน์ เออเนี่ย แล้วก็ถนนทางหน้าวัดอีกเหมือนกัน ส่วนถนนทางนู้นน่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าเราทำถนนเข้ามาผ่านบ้านตาดเนี่ย แล้วคงจะไม่เจดีย์ของหลวงตาคงจะคงไม่สง่างามคงจะเป็นถนน ใหญ่เข้ามานะคงมาถึงเจดีย์หลวงตาเลยคงจะสง่างามอันนี้ก็มีคนคัดค้านหัวล้างข้างแตกเหมือนกัน เออ หลวงพ่อก็ทำนะเห็นไหมแต่มีประโยชน์ไหม เออ แล้วก็ตรงหน้าพระเจดีย์ของหลวงตาก็เหมือนกัน เออตรงนี้ก็เลยข้ามไปซื้อ เออหลวงพ่อก็เลยเอาซื้อเอาไว้ทั้งหมด หาคนซื้อตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านนะลูกหลานไร่ละล้านนะเจ็ดสิบไร่ เป็นยังไงก็สร้างขึ้นมาแล้วนะก็จบแล้วนะ เอออันนี้เล่ากล่าวให้ลูกหลานคณะลูกหลานได้ฟังเพราะว่าสมัยหลวงพ่อมาทำเนี่ยไม่ใช่มันราบรื่นนะลูกหลานนะหัวล้างข้างแตกนะ เออกับลูกกับหลานกับศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะ เออแต่หลวงพ่อยินดีอโหสิให้กับทุกคนนะลูกหลานนะหลวงพ่อไม่ถือโศกไม่ถือสาหานับหรอกให้อภัยนะ แต่ที่ยังไงก็ขอให้พวกเราทุกท่านประกอบคุณงามความดีสแสวงหาทางพ้นทุกข์ต่อไปนะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วล่ะนะ แต่ที่ยังไงก็ตามนะหลวงพ่อก็ได้สร้างซุ้มประตู ซุ้มประตูที่ทางเข้ามาเนี่ย เซ็นสัญญากัน หมดสัญญาไปคนเซ็นสัญญาหมดสัญญาครั้งที่หนึ่งเอาเซ็นสัญญาต่อ พอครั้งที่สองเซ็นสัญญาต่อพอครั้งที่สามเซ็นสัญญาต่อ พอได้สุดเซ็นสัญญาถึงห้าครั้งแล้วนะลูกหลานนะซุ้มประตูนะ เออไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็มองแล้วมองอีกถ้าว่าซุ้มประตูเสร็จหลวงพ่อก็จะมอบ ทุกอย่างให้กับหลวงพ่อยุธรรมเพราะว่าหลวงพ่อยุธรรมเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดนะท่านก็คงจะกระอักกระอ่วนเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยผมพอหลวงพ่อเนี่ย ยังเป็นประธานมูลนิธิหอพิ มูลนิธิเสียงมูลนิธิ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อยังเป็นมูลนิธิเป็นประธานอยู่นะเพราะอะไรเพราะในสมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนที่เริ่ม ตั้งเป็นมูลนิธิก็ให้ผอนั่นผอนั่นก็อยู่ที่นี่แหละเพราะท่านผอเป็นผู้รู้กฎหมายกฎกติกานะ พอเสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็ให้ผอเป็นผู้ร่างหนังสือตั้งกฎขึ้นมาเพื่อ เป็นมูลนิธิเพื่อดูแลพระเจดีย์หลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อสุใจนะนะท่านธรรมโนท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ ให้ท่านเป็นเป็นประธานมูลนิธิ ถ้าต่อมาไม่ มันเป็นได้ปีสองปีก็มีมีประสบอุบัติเหตุอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนะนะ จากนั้นก็เมื่อเขาว่างลงหลวงพ่อเอง ในฐานะที่เป็นพระนอกวัดหลวงพ่อก็เลยเข้ามาเป็นประธานมูลนิธิคัดตาทัพนะลูกหลานนะไม่ใช่ว่าสมัครใจเป็นเข้ามาก็คัดตาทัพเพื่อจะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตาให้แล้วเสร็จ ตามที่ได้ตั้งเจตนาตั้งอกตั้งใจเอาไว้ เพราะว่าเรื่องเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยถ้าหากว่าลูกหลานทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะถ้าสืบสอบ สอบถามดูรู้แต่เบื้องต้นขึ้นมาแล้ว คงจะเป็นเจดีย์ของหลวงพ่ออินนี่นะ เป็นผู้ ดันทุลัง ให้มันเกิดเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของพี่น้องประชาชน จากนั้นหลวงพ่อก็ได้เป็นเป็นประธานมูลนิธิต่อมาอีกนะ แต่มองต่อมาหลวงพ่อเป็นมาแล้วก็สร้างเจดีย์เสร็จ ป้ายก็เสร็จอะไรก็เสร็จ จนถึงได้รับรางวัลได้หลายครั้งนะ ได้รับรางวัลสาธารณสุข ในความสะอาดก็ได้รับมาแล้วนะ แล้วก็มูล เรื่อง พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เนื้อหาสาระในพิพิธภัณฑ์เขาก็ได้ยอมรับแล้วว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่ง ที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์นะ แต่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะพิพิธภัณฑ์แห่งประเทศไทยนะเขานำเสนอไปประเทศญี่ปุ่นแล้วลูกหลานจะยกระดับของเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เเป็นติดระดับโลกนะจะได้รางวัลหรือเปล่าต้องคอยฟังคอยฟังนะอีกไม่นานนี่นะจะได้รับรางวัล รางวัลทาง พิพิธภัณฑ์แห่งประเทศไทยได้เสนอไปทำไม เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เขาก็มาตรวจสอบนะลูกหลานนะก่อนที่เขาจะเสนอไปเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเนี่ยใช้ ใช้โซลาร์เซลล์เป็นเป็นอะไร ไฟไฟสะอาดนะ ไม่มีปัญหาใช้โซลาร์เซลล์ จากนั้นเขา มาเป็นทีม พนักงานของเราต้องรับความสู้สม่ำเสมอ แต่ได้เขาก็ต้องย่องย่องมามาตามลำพังก็มาอีกพนักงานของเราก็ต้องรับสม่ำเสมอนี่แหละต้องยกความดีให้ผอ.อนันต์ปลัดนิคมนี่แหละ เป็นผู้ดูแลลูกน้องคือว่าอาจารย์หนุ่ม ต่อมาก็ผมพออาจารย์พอพออนันต์อายุมากแล้วนะ พอพอดีกับอาจารย์จักรพงษ์ชัยจำพันธ์เป็นคนบ้านตาดเป็นลูกหลานของ พ่อใหญ่พ่อของเที่ยวหลวงพ่อเคยมาอยู่ที่นี่ เนี่ยพ่อจ่าชาญนะลูกหลานหลวงพ่อก็รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไร พอครูหมึกอาจารย์จักรพงษ์ เกษียณอายุหลวงพ่อก็ ขอให้มาเป็น เป็นประธานหรือเป็นผอเป็นเป็นผอดูแล แทนผอนั้นผอนั้นอายุมากแล้วนะ เดี๋ยวนี้กับผอผอเวิร์กเนี่ยครูเวิร์กเนี่ยนะเป็นประธาน เป็นผอดูแลพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์นะนะพร้อมกับลูกน้องแต่ผอนั้นก็ดีปลัดนิค